เสร็จแล้วค่ะน้องๆลองลุ้นกันต่อเนาะมีลาวกาชาดมีดาวสตาร์ด้วย <laughs> ลอง ทำดูอีกตั้งหนึ่งนะ <laughs> ว่าจะปังไหมเมื่อคืนก็ปังเนาะ ดาวปกเราเนาะดาวปกกับดาวสตาร์เนาะ ปังนะบนล่างเลยเด้งเด้งเลย โอ้เมื่อคืนนี้ ดาวสตาร์ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ให้ไป023 02368หรืออะไรอะนะ บนล่างเลยค่ะบนล่างเลย02368เนาะ ให้ไป2ตัวก็62 62 2ได้ตั้งบนทั้งล่างนะ แล้วก็26แล้วก็แตก3ตัวด้วย032โอ้ ก็ยังชั่วแล้วคืนนี้จะเป็นยังไงนะ ดาวสตาร์ให้ไป51ลองดูนะคะ ว่าจะปังไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เนาะโอ้ย ก็ไม่เข้าไม่หลุดนะคะคนที่ทำก็อยากไอ้นี่เนาะ ก็อยากได้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเนี่ยไม่มีศูนย์มันทำอะไรไปไม่ถูกเลย <laughs> นะถ้าเลขไม่มีศูนย์เนี่ยก็ยังคิดถึงศูนย์อยู่ แต่ทำไมศูนย์ไม่เด่นวันนี้งงเลยงงเลยแต่เอาเป็นหลักร้อยนะ ไอ้ที่ว่าที่ให้ไปน่ะ230ไม่ได้ออก023นะคะ023นะคะน้องๆแล้วก็คูณ6ประตูก็แล้วกันเนาะ คูณ6ประตูเยอะไปไหม ถ้าเยอะก็ตัดเอานะคะตัดเอาตัวที่ชอบ เอาตัวที่เด่นๆแค่นั้นก็ได้นี่อย่าง023อะไรนี้019ก็ชอบนะคะศูนย์ก็ไม่มีกี่ตัวเนาะก็มีไม่กี่ตัวเนาะ นะคะ แล้วก็ตัดเล่นที่มีตัวเด่นๆก็แล้วกันเนาะ238 239อะไรที่มี23อะไรเงี้ยชอบ2ชอบ2ชอบ3เพราะเขาเด่นมากกว่านี้นะคะ ตอนแรกว่าเอ๊ะมันจะมาแต่ตัวเดิมเลยเห็นไหม39พี่ไม่ลงให้เลยนะเพราะมันตัวเดิมเกินไปเนาะ และทำไมเขาถึงมาเด่น <laughs> ปองตรงเลขเดิมๆนี่จะไม่ชอบเลยแต่ทำไมมาบ่อยเนาะ คิดเอาอย่างนี้ละกัน ไอ้ที่เราไม่คาดคิดน่ะตอนนั้นเห็นไหม7มาอาทิตย์หนึ่งอะนะ แล้วก็3เคยมาอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะ3ก็เคยมานะอาทิตย์หนึ่งอะ39อะ มาคู่กันน่ะ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเหมือนกันนะ3กับ7นี่ นะ วันนี้เขาก็เด่นอีกแล้ว3เนาะดาววีของเราเนาะลองดูนะคะลาวกาชาดไปให้ไป5 5 4นะงวดนี้เนาะ5 4ตามนี้เลย ที่จริง9กับอะไรนะ9กับ3เนี่ย ชนกันนะ ชนกันนะ พี่อยากได้3ด้วยนะเอ๋ลาวกาชาดนี้แต่มันชนกับ9ก็เลยเอาเลือก9เนาะ โอ้ยจะเอาไงดี ก็แล้วแต่น้องๆนะคะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ได้นะคะ3เอามาจับคู่เด่นก็ได้นะ3 5 3 4เนาะ นอกนั้นไม่ต้องแล้วเพราะว่าเขาเด่น5กับ4เนาะ เอามา3 4 3 5 2ตัวพอนอกนั้นก็ตามนี้เลย ก็เลือกเอานะคะ กลัวมาเบิ้ลนะคืนนี้เนาะ ลาวของเราเนาะ กลัวเบิ้ลอีกเมื่อคืนก็เบิ้ล77ใช่ไหม แต่เบิ้ลเลือกเล่นเอาแล้วกันไม่ต้องเอาทุกตัวนะคะ เลือกเอาแค่44 55 00ก็ได้เนาะ เบิ้ลเนาะ44 55 00เนาะ ไม่ต้องเอาหมดไม่ต้องเอาทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันเยอะไป คิดว่ามันอาจจะไม่มาเนาะมันจะมาอะไรทุกวันเนาะ ดาวบีของเราโน่นจะเบิ้ลวันนี้ เมื่อคืนไม่มาวันนี้ละมา เดี๋ยวนึกก่อนเมื่อคืนมาอะไรมั่ง คืนนี้คิดว่ามานะเบิ้ลนะดาววีของเราเนาะ เมื่อคืนไม่มาทั้งสองไอ้นั่นเลย เมื่อคืนดาวปกเราก็8บนล่างเนาะ เสียดายตัดหนึ่งทิ้ง <laughs> ว่าไม่ต้องพูดถึงช่างมันเนาะ ช่างหัวมันแล้วเอาใหม่ นะเราไปลาวกาชาดดาวสตาร์ดูสิ5จะเดินไหมวันนี้ เพราะปกติทำได้น้อยมากนะ5เนี่ย นะคะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ อ๋อโอเค ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะลุ้นไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ